สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า วันนี้สิเฮ็ดอาหารฝรั่ง ให้ฝรั่ง <laughs> ปลาแซลมอน ปลาลักนะจ๊ะ นี่สิราดน้ำซอสมันนี่จ้ะ นี่ Citronsås แม่น Eller hur, Anders?
Ja.
Citronsås ของยี่ห้อนี้ละจ้ะ กินมันแซ่บดีนี่ เปิดฝาเทลงปลาเลย เขย่าปลา <laughs> เว้าผิด เขย่าน้ำอัน citronsås แล้วก็สิราดลงเลยจ้ะ ราดให้มันท่วมตัวปลา สิใส่หมดเลยล่ะงวดนี้ ใส่ เฮ็ดหลายชิ้น มันสิมีกลิ่นอันผักชีลาวนำเฮานำเด้อจ้ะนี่ นี่ เฮามีผักชีลาวเอาใส่ลงนำก็ได้ Citronsås förut vi köpa din ไม่ใช่เหรอ Anders?
Jag vet inte.
Din.
Din kanske.
อ๋อ Din, vi brukar äta din.
Ja.
ไอ้ดินภาษาที่นี่ก็ผักชีลาวจ้ะ ดิน <laughs> ผักชีลาวมันสิมีอันสูตรผักชีลาวนำ หอมหอม เฮ็ดไป เว้าไป อ่ะ มันคือเบิ่งในนี่คือเป็นสีขาว เบิ่งในนี่เป็นสีเหลือง เอากล้องที่มันสีบ่งามบ่ มันสีเหลืองนี่เนี่ยจ้ะ แต่เบิ่งในนี่มันสิเป็นสีขาว ได้ละ มันท่วมตัวปลา เอาเข้าอึ่งจ้ะ เอาเข้าอันเตาอบจ้ะ ตู้อบ เตาอบ ประมาณ อ๋อ 30 minuter eller hur? ประมาณ 30 นาทีจ้ะ โอเคแล้วจ้ะเนาะ ใส่ท่วมตัวปลาลักแล้วจ้ะ วันนี้ก็สิรอแต่เตาให้มันร้อนก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอเค เดี๋ยวสิเอาใส่อีกแล้วจั่งมาเบิ่งกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ เอาใส่แล้วล่ะพี่น้อง นี่ อุ๊บ โคตรหนักเลย อย่างหนักเลย ลวกมือข่อยซะละ เอาไว้ 25 นาทีก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอเค แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ กำลังเดือดจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่ น่ากินคัก นี่ละ ไอ้ปลาลัก ปลาแซลมอน ใส่อัน citronsås เนาะ